สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกท่านค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่สาวๆนะคะ ในสวนหลังบ้านนะคะ วันนี้คนกำแพงก็สิมานั่ง เอ่อ ส่งแนวทางให้พี่ๆอยู่หลังบ้านนะคะ ในสวนชะอม เพราะว่า <laughs> เพราะว่าที่ว่าสิตัดชะอมก็บ่ได้ตัดเลยค่ะ เพราะว่าแดดมันออกก่อนนะคะ มันร้อนน่ะ ถ้าตัดแล้วมันร้อนแล้วก็เฮ็ดให้ยอดชะอมเหี่ยวก็บ่สวยนะคะเนาะ ก็เลยไอ้ที่ตัดไว้ก็เอาไปแจกหมู่ อ่า อาหารเช้าเบิด จิ้มป่นเบิดค่ะ ก็บ่ได้เก็บไว้อะค่ะ ถ้าตัดไปเอาไปแจกคนนั้นแหน่คนนี้แหน่ก็เบิดนะคะเนาะ บ่ต้องซื้อต้องขาย ก็ดีค่ะ เราก็ได้ความสุขไปนะคะ เพราะว่าเป็นของของเราเอง เราบ่ได้ซื้อได้หามา มื้อนี้ก็เช่นเคยค่ะ พบกับช่องลูกศิษย์พ่อเสริฐนะคะ ก็พบกับคนกำแพงอีกสักสองช็อตนะคะ ก็สิลง อ่า ของลาวสตาร์ให้พี่ๆก่อนนะคะเนาะ แล้วก็ตามไปด้วยแนวทางรัฐบาลไทย ที่พ่อเพิ่นย่นตัวเลขมาเหลือหน่อยแล้วนะคะ เหลือหน่อยชุดแล้วก็หน่อยตัวนะคะนะ ก็เดี๋ยวเรามาพบกับลาวสตาร์ก่อนเลยค่ะ พบกับตัวเลขของลาวสตาร์มื้อนี้นะคะพี่ๆ ว่ามีอันใดแน่ที่พี่ๆชอบนะคะเนาะ ก็อาจจะมีเสียงรบกวนจักหน่อยค่ะ จ๊อกแจ๊กจ๊อกแจ๊กจ๊อกแจ๊ก <laughs> พออยู่ข้างๆ เอ่อ รั้วที่หลานเพิ่นก็ อ่า เป็นพื้นที่ของเพิ่นที่เลี้ยงเป็ดนะคะ มันหิวเหยื่อมันก็เลยร้อง ก็เหมือนเราแล้วก็หิวก็หน้ามืด เดี๋ยวก็เป็นกล่องข้าวน้อยฆ่าแม่อีก บ่ไหวนะคะเนาะ ค่ะหิวก็ให้ฟ้าวกิน มื้อนี้เราก็มันใกล้มื้อเข้ามาแล้ว โอ้ย แนวทางแต่ละ อ่า ครูบาอาจารย์ก็เยอะมากเลยนะคะ แต่คนกำแพงก็บ่มีเยอะคือเพิ่นดอกค่ะ มีน้อย มีแต่ของพ่อเสริฐเจ้าเดียวนะคะ เพื่อบ่ให้เป็นการสับสน ถ้าคนกำแพงเฮ็ดอิหยังอะ สิชอบ อ่า บ่เฮ็ดหลายเจ้า ก็คือว่าบ่อยากให้ เอฟ ซี สับสน เอ้า อาจารย์นี่ให้อันนี้มา อาจารย์นี่ให้อันนี้มา อิหยังจั่งซี้ มันบ่ตรงกันนะคะ แต่มันก็สิคล้ายๆกัน คล้ายๆกัน เพราะว่าการคิดแนวทางเนี่ย คิดคำนวณแนวทางนะคะ เราคิดเองนี่แหละ บ่ต้องให้คนอื่นคิดดอก ที่ว่ามันบ่ตรงกัน แต่ละสูตรเนี่ย เราก็สิไปค้นหา อ่า เขาเรียกอิหยังอะ รหัสนะคะ เป็นรหัสตัวเลขนะคะ มาเฮ็ด มันก็สิออกมาคล้ายๆกันนะคะ มีโค้ดแต่ละ แต่ละ อ่า สูตรนะคะเนาะ ทั้งที่ตัวเลขเดียวกันเนี่ยค่ะ ออกเหมือนกันนะคะ อ่า เว้นซะจากว่าสิแม่นจริง อ่า สูตรนี้ได้นี่นะ แม่นมาก สิบงวดบ่เคยผิด อ่า แล้วสูตรนี้ อ่า แม่นมาก สิบงวดบ่เคยผิด ก็เอามาใส่กันอันนั้นนะคะสิอยู่สิอยู่สูตรละหนึ่งตัวนะคะก็เขาสิเป็นสิบหน่วยหรือเปล่าเราก็บ่รู้นะคะเราบ่ได้ไปอยู่กองสลาก อันนี้พี่ๆต้องเข้าใจแล้วล่ะนะคะเนาะ แต่ว่าอันใดที่ชอบที่มักก็ ให้เลือกเอานะคะ มาเลยค่ะเรามาเบิ่งตัวเลขแนวทางของพ่อเลยค่ะ นี่เป็นตัวเลขลาวสตาร์นะคะ ของมื้อนี้นะคะ วันที่สามสิบเอ็ดนะคะพี่ๆสามสิบเอ็ดเดือนสี่นะคะ เด่นเจ็ดรองสองนะคะ กันสาม เด่นเจ็ดรองสองกันสามนะคะ รูดเจ็ดกับสามค่ะพี่ๆค่ะ แล้วก็บนนะคะ บนนี่มีห้าศูนย์นะคะ สองเจ็ด ห้าแปดสามแปดอ่าสี่เก้า สามศูนย์นะคะหกเจ็ดสองหนึ่งหกหนึ่งนะคะ แล้วก็มาเบิ่งล่างเลยค่ะ มาเบิ่งล่าง เดี๋ยวซูมไกลๆก่อน เจ็ดสามสี่สามนะคะละสามสามสองสามนะคะ เจ็ดแปดนะคะพี่พี่ สองแปดเก้าเก้าเจ็ดเก้าสองสองค่ะ และสามตัวค่ะเจ็ดสี่สามสี่สองสามเจ็ดสองสองค่ะ เก้าสองสามค่ะเก้า เก้าสองแปดค่ะ เก้าเจ็ดแปดนะคะ ตัวหน่วยวินค่ะ หน่วยมีสองกับเจ็ดค่ะพี่ๆค่ะไปวินใส่แปดเก้าสามสี่นะคะ อันนี้คือวินกันนะคะนี่วินกัน มันสิงองแงงงแงกจักหน่อยนะคะ เพราะว่ามันตั้งขากล้องบ่ได้นะคะ คนกระแพงก็เลย อันนี้เลขติดนะคะเนี่ย เลขติดเจ็ดสองสองนะคะ ก็คือเจ็ดกับสองล่ะค่ะพี่ๆค่ะ นี่ค่ะ นี่ นี่เลยค่ะเนาะ เอากะเบิ่งเอานะคะเนาะ เบิ่งเอา เบิ่งเอาว่า อ่า คู่ใดสิมานะคะ มาดีค่ะ มาดีมากเลยลาวสตาร์ของพ่อเสริฐเนี่ย แตก แตกแทบทุกช็อตเลยค่ะ แต่แตกสามตัวบนซะด้วยนะบ่แตกสองตัวล่างหรือบ่เข้านะคะสองตัวล่างคู่ท้ายนี่สิบ่ค่อยเห็นนะคะ สิเป็นสามตัวตลอด ถ้าเข้าเข้าสามตัวเป๊ะเลย นี่ค่ะ นี่ก็พ่อก็ อ่าไลน์มาคุยให้ฟังอยู่นะคะว่า มีคนแตกสามตัวว่าได้คักอหย่างประมาณนี้เราก็ดีใจกับพี่เพิ่นนะคะ ดีใจเพิ่นมีโชคเพิ่นก็ได้ไปค่ะ ก็ขอให้มีโชคกันแบบนี้เรื่อยๆนะคะเนาะ การแนวทางของพ่อเสริฐก็พาให้มีโชคก็เป็นบุญเนาะค่ะ เป็นบุญของคนให้ บุญบารมีเกิดเพิ่นก็ ช่วยเหลือคนได้นะคะ ก็เฮาก็มาซอยกันนะคะ อ่า เบิ่งว่าสมควรจั่งใดบ่สมควรจั่งใดนะคะ ที่เฮาได้มีโชคมี อ่า หมานกับตัวเลขพ่อนะคะก็แบ่งปันกันไปนะคะบ่แบ่งเลาก็บ่ว่าดอกค่ะพ่อเพิ่นบ่ว่าดอก เพิ่นบ่ว่าคนอยู่แล้ว มีแต่เว้าดีถึงคนอื่นตลอดนะคะ ตั้งแต่รู้จักกันมาก็นานพอสมควรนะคะ ถึงพ่อทะถึงพ่อเสริฐแม่ทัดนะคะ ก็สุดท้ายคลิปนี้ก็ขอให้พี่ๆมีโชคกับแนวทางลาวสตาร์มื้อนี้เด้อค่ะเด้อ ให้ปังๆอีกเช่นเคยนะคะ แตกสามตัวนะคะเนาะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ เดี๋ยวคลิปต่อไปเราพบกับแนวทางรัฐบาลไทยค่ะ และแนวทางรัฐบาลไทยนี่ก็สิมี อ่า เลข อ่า น้อง น้องตาลนะคะ มาฝากนะคะ คือเด็กน้อยคนนี้นี่บ่ได้หากินกับเด็กน้อยเด้อค่ะเด้อ อันเนี้ย เดี๋ยวสิไปอธิบายในคลิปนะคะเนาะ ว่าเป็นหยังจั่งเอาเลขของน้องมาให้พี่ๆได้เบิ่ง กะคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ